ลมจนเถียงนาสิบินพี่น้องเอ้ย บ่เคยพ้อเคยพบ ตะเว็นสิตกดินแล้วพี่น้อง ตกแล้ว คล้ายค่ำลงแลงพี่น้อง หดต้นไม้ข้างหนึ่งแล้ว แล้วก็ขึ้นข้างหม้อข้าวพี่น้องเอ้ย ลูกสาวก็หนาว เขาอาบน้ำตะเว็นน่ะ เข้าในอะ ข้างหม้อข้าว ข้างหม้อข้าวค่ะ ตะเว็นก็ตก เด้ๆ ยังเห็นอยู่พี่น้อง ยังบ่ทันตกคัก โอ้ย จนเฒ่าปานนี้พี่น้องเอ้ย เพิ่งสิแบบ สิเห็นลมอิหยังสิแรงขนาดนี้ ตกมาปีนี้พี่น้องเนาะ ตกมาปีนี้แบบ น้อยตาย น้อยตายน่ะ ตายแบบมีแฮงหั้นเด้พี่น้อง บ้านเฮาว่า คันตายแบบผูกคอตายบ่ รถล้มเสียชีวิตคาที่บ่ เขาเอิ้นตายมีแฮงเนาะ บ้านเฮาเนาะ เฮาหดทางหน้าแล้ว แล้วพ่อเพิ่นดึงสายมาหดทางนี้ คือบ่หดนะต้นอันน่ะ ขาดอีกแล้ว หนาวพี่น้องเอ้ย สิอาบน้ำได้อยู่บ่นี่ สบายดี FC ทุกคน สิหมักไปฮอดมื้อใดหน้ากับพี่น้องเอ้ย ย้านหน้าเจ้าของ คันขาวส่ำมือนี่ก็โอเคแล้วเนาะพี่น้อง สบายดีไหม ต้นไม้รอบนา 5-6 มื้อ 4-5 มื้อ 3-4 มื้อพี่น้องเอ้ย หดทีหนึ่งเนาะ หดทีหลายๆ เด้ <sighs> โอ้ ผ้ากั้งรถก็ขาดเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย เถียงนาน่ะจนติ่งพี่น้องเอ้ย สังกะสีจนเพิง สบายดีทุกคนยามแลงๆ พี่น้องจ๋า ว่าสิออกไปเก็บขยะอยู่นอกก็หนาวพ่อมึงเอ้ย มื้อหน้าพู้นแหละ ขยะอยู่ขอกทางพี่น้อง อยู่แถวข้างฮั้วนะ เก็บตลอด หนาวอยู่บ้าน ลมบ่ได้แฮงปานนี้ได้พี่น้อง มันบังเนาะ เฮ้ย เฮ้ย ข้อยว่างัวนะ เอายับลงผูกข้างใต้นะ ให้มันบังลม ลอย ลอย อาบน้ำแล้วอย่าอุ้มหมานะ ย้านหมาหนาว มึงดูพี่น้อง เอาหมาเข้านอนในเฮือนนำ เข้าไปในเฮือนน่ะ ลมบ่เข้าพี่น้อง อุ่น อยู่แล้วอุ่น โอ้ย เอา อีเกิ้งพี่น้องนะ เห็นบ่ โอ้ ขี้ผาก็แล่นจวดๆ อยู่ เห็นคักเนาะพี่น้องเนาะ อีเกิ้งเนาะ อีเกิ้ง <coughs> เฮ้ย ต้นยมคือบ่หดให้แหละ บักยมก็ได้กินหมากแล้วได้พี่น้องเอ้ย ดกดก อันนี้ก็บ่หด ต้นอันนี้ นี่ นี่ ต้นบักผางนี่ ต้นน่ะหดแล้ว พุ้น พุ้น บ่ ต้นบักพร้าวน้อยหั้นใด หนาวบ่ดะ มึงก็จะแม่นซั่วคือหมาคักเนาะ โอ้ย พู้นไปนอนข้างมันบังลมพู้นก็บ่ ลมทึ้นๆ เบิ่งสิปกให้ เอ้า แหน่ แม่ปกให้เพิ่นลุก <laughs> โอ้ย บักเฒ่า แม่เขากัดจนคางไข่คางนม มึงดูพู้น โถ่ อย่ามาใกล้กู กูย้าน จนคางไข่คางนม ต้นกระโดนต้นนั้นก็บ่หด เฮ้ย แหนงหน่อไม้เลี้ยงน้องพี่น้อง อยู่เถียงเจ๊ดำแฮงสิหนาวพี่น้อง คันเฮือนเฮาหนาวขนาดนี้นะ เพราะมันบ่มีหยังบังเลย ของเฮายังว่าบังเล้าบังเถียง แล้วก็บังเฮือนเขาแหน่นะ เฮือนหลังนะ มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดกับข้าวแลงพี่น้อง ลาบปลาแต่มื้อเช้าก็ยังเนาะ กับป่นปลา <coughs> เพราะว่าบ่มีไผกินข้าวเพลเลย บ่มีไผกินข้าวเที่ยง แล้วก็ โอ้ย บักแป้น หดน้ำมวกเกือบคู่มื้อพี่น้องเอ้ย ก็บ่งาม ดินมันแจบ ปลูกหยังก็บ่งาม ทั้งฝุ่นขี้ไก่ ทั้งอันหยังก็บ่งาม อีน้อยๆ อีน้อยๆ เอ้ย คือตุ้ยทะลุ อะจุกดุย จุกดุย จุกดุย คันแข้ว ไปนอนบ่อนไปลูกไป โอ้ย ไปนอนบ่อน ไปนอนบ่อน ดอกดาวเรืองพอดีแท็ก ไปนอนบ่อนมันหนาวลูก ป๊าด พี่น้องเอ้ย หนาวเข้ากระดูกดำ เฮ้ย หนาวโพด หนาวโพ หนาวจัง หนาวเจียว ผ้าตั้งก็ขาดเบิดละพุ้น ทะลุเบิดละ ขาดเบิดละ บ่ได้ผูกจ่องไว้เนาะ ให้ลมมันตีบ่ให้มันขาด โพดพี่น้องเอ้ย โห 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 หนาวจังหนาวเจียว อยู่มาจนเฒ่า ลมน่ะเป็นหัวเป็นหัวพี่น้องเอ้ย ถ้าเขาสามาเลยหักแม่นโลด อันว่าคนผูกคอตายบ่ หรือว่ารถ พากันนั่งให้หยังเนาะ ปิดประตูทางเหนือนั่งพี่น้อง โอ้โห <laughs> แนมมาอีกนะ <laughs> ส่องมาอีกนะ ว้าย เลือดล่างพี่น้อง ส่องเลย ส่องหาหยังนะ <laughs> เฮ้ย โพดโพ อ้าย ได้จังบ่หนาวอันนั้นบ่ หนาวโพดหนาวโพ อุ้ย ผ้าเถียงจนเพิง สังกะสีจนเพิงพี่น้องเอ้ย ขม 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 เบิ่งนำกัน ผูกพ่อลงผูกงัวแหละ ว่าให้ยับลงผูกทางใต้ เขาหนาวว่ะ มันจังบังเฮือนแหน่ ลงผูกงัวแล้วพี่น้อง โอ้ ค่ำมาแฮ่งหนาวจังเจียว โอ้ อันนั้นก็เฮือนสาวาพี่น้อง เฮือนเอื้อยลีเนาะ เห็นหมดเลยพี่น้องเอ้ย ซูมเข้าไป หนาวๆแบบนี้ โอ้ย ผู้เฒ่ากับเด็กน้อยพี่น้องเอ้ย ขนาดผู้หนุ่มยังตับจนสั่น ผู้เฒ่ากับเด็กน้อยแฮ่งเต็ก ไปผิงไฟก่อนเด้อพี่น้อง เผาหม้อข้าว สวยแล้ว แล้วก็ไผอยากก็กินพี่น้อง บ่ได้ตีพาเด้อมื้อนี้ บ่ได้ตีวง บ่ได้กินเป็นพาหั้นเด้ กินไผกินมันเนาะ ไผอยากก็กิน บ่อยากแล้วก็สแลบเข้าบ่อนนอน บ่ต้องอาบน้ำบ่ บ่แล้วดอกเฮาน่ะพี่น้องเอ้ย คันบ่ได้อาบแล้วบ่แล้วดอก เอาก็ ตีกู โอ้ย ขึ้นอายแล้ว หนาวพี่น้อง หนาว ฝาหม้อ 8,000 ปีพี่น้อง จื่อจำได้บ่ แต่คราวเฒ่าแม่พุ้น โอ้ย ล็อกเฮือนนะฮะ ประตูตีนะ ลูกสาวไปหาฟืนให้อ้อยไฟ โอ้ย พี่น้องเอ้ย เข้าเฮือนครัวแล้วสิอุ่นๆแหน่ โอ้ย หนาว หม้อหนึ่งแต่คราวเฮาบ่ทันเกิดพี่น้อง หลายปีแล้วเนาะ แต่สิได้สิหย่า ยังประมาณ 40-50 ปีพุ้นละคือ เนาะ เฮาก็ 36 แล้ว เบิดมื้ออีหลีพี่น้อง มื้อนี้บ่เห็นแสงแดดเลยได้ บ่เห็นแสงแดดจักดีเลย น้ำข้าวปุ้นก็ยังพี่น้อง เด้ ยังเคิ่งหม้อเนาะ เพราะว่าเจ๊ต่วนกับผัวบ่ได้มากิน มื้ออื่นพุ้นแหละนี่ จ่งไว้ แล้วก็พ่อดีแท็กก็บ่ทันกินเนาะ ดีแท็กน่ะกินแล้ว แล้วก็แบ่งกันไปให้บ่าวไข่หน่อยหนึ่ง คันเพิ่นบ่อิ่มก็ลงมากินอีกมื้ออื่นว่ะ หากให้เพิ่นกินสองคนมื้อแลงพุ้นแหละพี่น้อง ข้าวปุ้นประมาณ 3 โลนี่แหละ แม่น้องเทนห่อให้เนาะ ขอบคุณคุณพี่คนสวยหลายๆเด้อ หนาวบ่ลูก หนาวบ่ มา มาผิงไฟนี่ มีแต่อีทองอีเงินบ่ค่อยอยู่เฮือนดอก ไปหาผู้บ่าว ขี้เขี้ยวนี่ อะขี้เขี้ยวนี่ อะขี้เขี้ยวบ่ ช่างมัน กินหลาย บ่ได้อยู่ได้หนาวปานนี้ หนาวอีหลีอะหลอนี่ บ่เคยพ้อเคยพบ ปีหน้าคันมันหนาวนี่แม่นผลสิดีบ่ ผู้เฒ่าเพิ่นว่า หนาวจังหนาวเจียว มื้อวันจันทร์นี่ก็แม่นวันศีลใหญ่บ่นี่พี่น้อง วันพระใหญ่ ข้อยว่าให้เอางัวยับลงทางใต้ มันจั่งบังแหน่ เฮาว่าสิไปอาบน้ำ บ่ เสื้อโตนี้บ่มีซัก มีแต่ใส่ คือสิมักแฮง สีดำน่ะบักหำบ่ใส่ บ่เอามาซัก บ่เอามานุ่ง เสื้อมาแต่เมืองนอกพู้นนะ เอื้อยทางเยอรมันซื้อให้ ผู้ละโตละโต ของเฮาน่ะมันน้อย ให้กฐินใส่ ของกฐินผัดน้อย กฐินใส่บ่ได้ สีเหลืองกับสีอันชมพู จักอยู่ไส อยู่บ้านบ่หรืออยู่ไสนี่แหละพี่น้อง ของดีแทคน่ะสีดำ มันความดำ ของพ่อก็สีแดง ของเฒ่าแม่จักสีใดบุ เอาพี่น้อง เอาไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ เตรียมสิส่วยข้าวอาบน้ำ สแล็บเข้าบ่อนนอนก่อน บ่ไหว ข้าวแลงก็ย่านบ่ได้พากันกินอยู่ นึ่งไว้นี่กะพี่น้องเอ้ย กี้ว่าสิบ่นึ่งแล้ว ผัดให้ลูกชายหม่าข้าวให้ ย่านว่าคึดอยากกันยามมืดพี่น้อง ลูกชายหม่าให้แล้วก็มานึ่ง เฮ็ดแนวใด โอ้ย หนาวกะบาบพี่น้องเอ้ย พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกคอมเมนต์คำติชม